ให้ศึกษาพระวินัยให้ดี บ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังมากดอก ถ้ารักษาพระวินัยได้แล้ว พระวินัยสิรักษาเฮาเอง มรรคเป็นต้นผลเป็นปลาย จั่งว่าเวลาสิสั่งสอนแสดงธรรมจั่งซี้ ก็ขอให้สั่งสอนไปตามพระวินัยนั่นแหละ แต่เฮาบ่ทันได้ฮู้เห็นมรรคผลนิพพานอิหยังก็ตาม ก็ให้สอนเรื่องทานมั่ง และอานิสงส์ของทานมั่ง ศีลมั่ง อานิสงส์ของศีลมั่ง แล้วก็ต่อไปคือเรื่องภาวนาแหละ เมื่อเรื่องภาวนาแล้วก็สอนถึงธรรมจักรกัปปวัตตนสูตร หมุนวนเวียนไปเวียนมา <coughs> บ่ต้องไปเฮ็ดอิหยังมากดอก แค่รักษาพระวินัยได้ แล้วก็คำว่าพระวินัยต้องฟังให้ดี แล้วก็คิดให้ดีเด้ ว่าเฮา การรับอาหาร การประเคนอาหาร การใส่ผ้า การใส่รองเท้า การเบิดทุกอย่างนั่นแหละ ในปัจจัยทั้งสี่ได้มาแบบใด สมควรพิจารณาแบบใด สมควรสิเฮ็ดมันถูกต้องตามพระวินัยแบบใด เฮาเฮ็ดอยู่แค่นั้น มันก็เป็นการละไปในตัวพอแฮงแล้ว <coughs> แล้วก็บอกทางผิดทางถูก โดยสัมมาทิฏฐิ มิจฉาทิฏฐิก็บอก บ่แม่นสิไปตามใจชาวบ้าน แต่ว่าก็บุคคลผู้นั้นต้องหนักแน่นในมรรคมีองค์แปดเต็มที่เด้ จั่งสิเฮ็ดได้ <coughs> บ่ต้องไปเกรงใจกิเลสไผ คนบ่รู้กับคนบ่รู้สอนกัน มันจะเอาหยังไปสอน ฉะนั้น อย่างน้อยๆ เฮาก็ต้องรู้ในพระไตรปิฎก ถึงนั้นเฮาบ่รู้โดยในภายในในการปฏิบัติ นิมิตนิมิตอิหยังต่างๆ ก็แล้วแต่ที่เฮาบ่ทันได้เคยฝึกหัดปฏิบัติมา ก็ขอให้ศึกษาเอาในหนังสือนั่นแหละ สอนเรื่องบอกความผิดความถูกในพระวินัยโลด บ่ต้องไปย้าน ถ้าเฮาย้านแล้วก็แสดงว่าเฮาเกรงใจกิเลสเขา เมื่อเกรงใจกิเลสเขาแล้วก็เกรงใจกิเลสเจ้าของคือกันเด้ เนี่ย มันนำสู่ความผิดสู่กัน ถ้าเฮาทำถูกแล้ว ถึงแม้นสิมาผู้หนึ่งก็ซ่าง ถึงน้อยก็หนึ่ง แต่ว่าพระกรรมฐานบ่เคยอดอยากก็แล้วกัน เพราะมั่นคงแน่วแน่อยู่ในมรรคมีองค์แปดนั่นแหละ มั่นคงแน่วแน่ ไปทางใดบ่มีความอดตายก็แล้วกันนา ถ้าเฮามั่นใจในตัวนี้แหละ บ่ต้องย้านตาย ต้องสละตาย รอดตายมันจั่งได้ทำดอก อิหยังก็ดี <coughs> ปรับเอาใหม่ ผู้สิตั้งใจใหม่ บ่มีอิหยังสายจักอย่างดอก <coughs> แต่เฮาตะกี้เฮาบ่รู้ เฮาหลงผิด เฮ็ดไปตามชาวบ้านจั่งซี้ ชาวบ้าน เอาจริงๆ เถอะ ชาวบ้านนั่นน่ะ สิว่าสิศึกษาส่ำใดนั่น ที่ว่าสิศึกษาเต็มที่แบบนั้นแบบนี้ โอ้ย ล้านละหนึ่งคนก็สิมีบ่ ในการศึกษา คำว่าศึกษานี่แค่อ่านเด้นี่ แค่อ่านเอานี่ แล้วแม้กระทั่งว่าผู้ที่ถึงพระรัตนตรัยแท้ๆนี่ บ่มีอย่างอื่นเข้าไปปนไปเกี่ยวเลยนี่นะ ล้านละหนึ่งคนมันก็สิมีบ่ นั่นแหละ มันยังมีไปเกี่ยวว่าเชื่อฤกษ์ เชื่องาม เชื่อฤกษ์ เชื่อดวงดาว เชื่อหมอดู ถือผี ถือหลายอย่าง เอาเถอะนามันสิเท่าใดกันแน่นะ ยังสิมาแนะนำเกี่ยวกับพระวินัย แนะนำเกี่ยวกับพระธรรมอยู่นั่นนะ ถ้าบุคคลที่มาเชื่อแนวหมู่นี้อยู่นั้น มันแนะนำกันบ่ได้ดอก บอกตรงๆเลยว่ามันบ่ได้ แต่ของเองยังบ่อาจสามารถที่ถึงพระรัตนตรัยเลย บ่มีแนวอื่นปนเนี่ย แล้วจั่งว่าเมื่อเฮามาเป็นผู้นำแล้ว โตเฮาเองจะต้องรู้นะ อย่างน้อยก็คือในพระไตรปิฎก เว้าอิหยังก็แล้วแต่ เห็นว่าพระอานนท์เพิ่นเว้า เอวัมเมสุตังโลด ข้าพเจ้าชื่อว่าอานนท์ได้ยินได้ฟังมาอย่างนี้ พระพุทธเจ้าประทับอยู่เมืองพาราณสี มีปัญจวัคคีย์เป็นผู้สดับรับฟังธรรมจักกัปปวัตตนสูตรนะ คือยกอ้างตัวนี้เอา เพราะว่าเฮาบ่ทันได้รู้แจ้งโดยในภายใน ก็คือต้องพยายามทำความเข้าใจซึ่งกันและกัน เมื่อเจ้าของเข้าใจถูกแล้ว คนที่ตามเฮาก็ต้องเข้าใจถูกคือกัน <coughs> ในคน 1,000 คนนี่ ได้คนเข้าถึงพระรัตนตรัยจักหนึ่ง ในคนแสนคน ได้คนได้โสดาบันจักหนึ่งก็ยังดี อันนี้ในคน 1,000 คน พาดิ้นรนลงในไปทางผิดเบิดนี่ บ่มีประโยชน์หยัง ตัวของ อย่าลืมเด้อว่าผู้ใดเป็นหัวหน้าน่ะ ผู้ใดเป็นผู้สั่งสอนแนวใด ผู้นั้นรับหนักกว่าหมู่เด้ แต่ของเป็นต้นคิด ต้นคิดเป็นผู้นำ เป็นแบบอย่าง แต่ว่าแบบอย่างพาผิดแล้ว อันเดินตามเนี่ยพากันผิดเบิด นี่เป็นจั่งซี้ จั่งว่าตั้งใจมุ่งมั่นศึกษาเอาโดยแท้ จะมองข้ามเด้ อันจำได้กับเฮ็ดได้มันคนละโลกกันเด้อ คนละเรื่องเลย จำได้กับเฮ็ดได้ จำได้กับทำได้นี่ต่างกัน นั่นแหละ อันจำได้ ไปหาเว้ากับไผก็ซ่าง กูรู้เบิดนี่แหละ แต่ว่ากูหังเฮ็ดบ่ได้นี่นะ มันต่างกันหลาย ถ้าจำได้แล้ว พยายามดัดตน ให้พยายามทำได้ ถ้าเฮ็ดถูกต้องพระวินัยแล้ว พระวินัยก็สิรักษาเองดอกนา ถ้าภิกษุนักบวชทั้งหลายบ่รักษาพระวินัยแล้วสิไปรักษาหยังในเบื้องต้น เอามรรคผลนิพพานเลยบ่ เอาโสดาสกิทาคา เอาพระอรหันต์เลยบ่ เอาฤทธิ์เอาเดชหูทิพย์ตาทิพย์รู้วาระจิตคนเลยบ่ ระลึกชาติได้แสนชาติล้านชาติเลยบ่ ถ้าศีลบ่บริสุทธิ์ แนวทางบ่บริสุทธิ์ เฮ็ดจั่งใดมันสิมีสมาธิได้ เพราะสมาธิกับศีลอยู่นำกันแหละ กว่าจะเกิดถึงความสงบได้ ตั้งมั่นได้ นี่พูดถึงโลกุตตรศีล โลกุตตรสมาธิเด้ บ่ได้เว้าเด้โลกิยะสมาธินั่นน่ะ สูนขึ้นคราวเดียวมันก็เสื่อมแล้ว อันพวกโลกิยะสมาธิทั้งหลายนั่นน่ะ โมโหให้ผู้นั้น โมโหให้ผู้นี้ มันคนละเรื่องกันแล้ว มันก็เสื่อมแนวมันนั่น ฉะนั้นถ้าเดินตามทางนี้แล้ว พระวินัยก็บ่ผิด เดินตามพระวินัยถูกต้องแล้ว ถ้าสิได้ฌานมันก็กลายเป็นฌานโลกุตตระของมันเองแหละ หนึ่ง สอง สาม สี่ มันบ่เสื่อม เพราะว่าหยัง บ่มีความเห็นแก่ตัว แล้วก็บ่มีความเห็นผิด บ่มีความเห็นผิดจากคำสอนพุทธเจ้า เนี่ย มันสิประกอบและประคองกันไปเองดอก จั่งบอกว่า หลายคนที่มุ่งหวังในบุญกุศลของแท้ อย่าอยู่บ้าน ให้ไปบวชอยู่หม่องอื่น อยู่หม่องที่เพิ่นสอนกรรมฐาน หม่องใดเพิ่นฮักกรรมฐาน <coughs> ก็ไปตามนั้น แม่นสิเดือนหนึ่งก็มีผลมาก ได้อานิสงส์มาก เป็นของที่ติดไปในใจเลย แม่นภาวนา สมมุติว่าภาวนานี่แค่แสงสว่างวับขึ้นนิดหนึ่งส่ำนี่ บ่ได้สูญหายไปกับใจเลย ถ้าอยู่บ้านเจ้าของเด้ มันสิมีเวลาภาวนาบ่ หมายถึงหม่องบ่ปฏิบัติ มันก็มีแต่จอบแต่เว้าหากัน กับยากแต่นำพิธีนั่นพิธีนี่ โอ้ สารพัด ยากนำพิธี ยากนำการงาน ยากนำญาติพี่น้องมาหา ลูกเต้าเหล่าหลาน หมู่พวก โอ้ย หลายอย่างโพดดอก แต่ว่าหม่องบ่ปฏิบัติแล้ว ถ้าเฮ็ดแปลกหมู่น่ะเป็นอันว่าบ่ดีโลดแหล้ว จั่งว่าแนะนำให้ <coughs> หลายองค์อยู่ดอก ที่เพิ่นสอนอยู่ใกล้หม่องใดก็ไปหม่องหั้นแหละ หลวงพ่อคันชิตอีกองค์หนึ่งที่ว่าอยู่นี่แหละ ภูไม้ฮาวนั่น หลงหม่อง หลวงพ่อตันหมู่นั่น ไปเสาะแสวงหาเอา หลวงพ่อตัน หลวงพ่อสามดง ไปตามนั้น หม่องเพิ่นใกล้หม่องใดไปหม่องหั้น แต่ละคนแต่ละคนถ้าหวังอยากรู้จักธรรมแท้ก็ไปแบบนั้น หม่องเพิ่นบ่แนะนำทางผิด เพิ่นบ่ได้พาถือเอาดอกแนวอื่นๆ ที่บ่เป็นพระธรรมพระวินัยของพุทธเจ้า แล้วบุคคลผู้นั้นก็สิได้อุปนิสัยไปในภายภาคหน้าเด้ <coughs> คำถามนี่มีประจำ อันคำถามเกี่ยวกับอาการปีติมันคือหยัง มันคือนั่น มันคือนี่ ก็ไล่ฟังเบิ่งเอาหลายๆ แน่ ตอบอยู่ในหั้นก็บักหลายแล้ว ส่ำหัวใจเต้นแฮงได้ยินเสียงหัวใจเจ้าของ สู้ยายบุญบ่ ยายบุญอยู่นี่หัวใจเต้นแฮงตูมตูมตูม เพิ่นเว้า <laughs> บางคนหูหนวกเว้าเว้ย ย้านผู้อื่นบ่ฮู้ยิน เลยเว้าดังนะ ยายบุญหูหนวก นั่นแหละ ทั้งหลายเหล่านี้เมื่อมีอาการปีติเกิดขึ้น จิตกำลังสิรวม กำลังสิถึงความสงบ แต่ว่าเฮามีความกังวล มีความกังวลซ้อนกังวลอีกซ้อนหนึ่งไป <laughs> มีความกังวลนี่เป็นกังวลที่ซ้อนกังวลลึกเข้ามาอีก ย้านตาย กังวลตัวนี้ ถ้าผู้ใดผ่านความกังวลในอาการต่างๆที่มันเกิดขึ้นเหล่านี้ได้ มันก็เข้าสู่ชั้น 3 ชั้น 4 ไปละ ฌานนั่นแหละ ชั้นที่ 3 มั่ง ชั้นที่ 4 มั่ง หรืออัปปนาสมาธิมั่ง มันต้องเอาตายเข้าว่า นั่งอยู่เฮือนแท้ๆ จักสิย้านหยังเนาะ มันบ่ตายดอก มันบ่เป็นหยังดอก เฮาเทียบเอาผู้เพิ่นดี ผู้เพิ่นเก่ง ผู้เพิ่นอาจหาญ ผู้เพิ่นอยู่ในป่าในดงแหม เทียบให้เทียบผู้ดี ให้เทียบผู้กล้าตาย ให้เทียบผู้โสตาย มันจั่งสิเป็นกำลังใจของเจ้าของเอง เอ้ย เพิ่นก็คนเว้ย กูก็คนน่ะ กูหังกินข้าวหลายกว่าเพิ่น ตัวแฮงๆ กว่าเพิ่นอีก กูสิมาผ่านส่ำนี้บ่ได้บ่ บ่ได้ บ่ได้นี่โสตัว เพิ่นกินข้าวมั่ง บ่กินข้าวมั่ง ผู้ใดซ้ำไป แถมซ้ำอยู่ป่าอยู่ดง จักงู จักอิหยังหลายอย่าง ที่มันสิเกิดขึ้นในหั่นนั่นน่ะ แต่ของนั่งอยู่เฮือนแท้ๆ นั่งอยู่ในมุ้งในห้องแอร์แท้ๆ เว้ย ย้านอิหยัง เปิดพัดลมใส่ซ้ำหาคน ส่วนมาก บ่ว่าหาลางคน มันจะแทบทุกคนนั่นแหละ บ่ว่าอยู่วัด บ่ว่าอยู่บ้านเนาะ <laughs> เปิดพัดลมใส่เวออยู่หั่นน่ะ เบิ่งดูมันสบายขนาดนั้นแหละ ปานนั้นยังมาย้านนั่นย้านนี่อยู่ <coughs> อาการปีติส่วนมาก แล้วมันสิมี อันนี้สิจักสิเอิ้นปีติ จักสิเอิ้นหยังเด้อ ในเครื่องรั้ง หรือว่าเครื่องสิเฮ็ดให้เฮาโสตายนี่ หัวใจเต้นแฮง บีบเข้า หายใจฝืด หายใจตันนะ ตัวนี้สิเป็นเครื่องทดสอบเฮาอีกหนึ่งว่าเฮาสิกล้าบ่ ถ้าเฮาบ่กล้าส่ำนี้ มันก็บ่ได้ต่อไปล่ะ มันก็อยู่ส่ำนั้นแหละ มาฮอดอาการนี้แล้วก็หยุด แล้วก็ย้าน มืนตาขึ้น เซา เฮ็ดยามใดก็มาถึงอยู่หม่องเก่านี่แหละ ชาติหน้าก็ถึงหม่องเก่า ร้อยล้านพันชาติก็ถึงหม่องเก่านี่ เพราะว่ามันบ่กล้า จักว่าบ่กล้าตาย ทุกอย่างมันต้องเอาตายเข้าว่าเข้าแลก ถ้าผ่านอารมณ์ความรู้สึกในความหวาดหวั่นตัวนี้ได้ มันก็ไปของมันนั่นแหละ แล้วก็บ่ต้องไปคาดคะเนว่ามันต้องเป็นแบบนั้นแบบนี้ อย่าไปเอาความรู้จำทั้งหลายมาขวางเจ้าของเด้ ว่าซั่นบ่ถึงจักเทื่อ จะเป็นคือเพิ่นโลดนี่ เห็นเพิ่นเว้ารวบๆๆๆๆ มันบ่แม่นเด้ มันเป็นล้านๆ ครั้งหมดเด้ ในการที่ปฏิบัติ ในการที่เป็นลักษณะนี้นั่นน่ะ <coughs> บ่ได้เว้าเล่นเด้ ล้านๆ เฮ็ดมาแบบนั้นจริงๆ เด้ บ่ได้ว่าเจ้าของดอก ว่าผู้อื่น <laughs> นั่นแหละ เทียบเบิ่งเอา เขาเจ้ามีวสี มีความคล่องแคล่ว พอแฮงนั่นล่ะ หลายอย่าง มันต้องโสเด้ บ่โสบ่ได้ นั่งอยู่ในเฮือนแท้ๆ บ่มีงูมากัดดอก <laughs> ถ้าว่าย้านเจ้าของลอยขึ้น มันก็ตำหลังคาตกลงเองดอก บ่ต้องย้านดอก นั่น ของยากกะด้อตัวนั้น อุปนิสัยบ่ได้บ่มี ก็คือว่าล่ะ รู้ได้ไงว่าอุปนิสัยดี ถามบ่มีหม่องจบเนาะ ไปเฮ็ดเอาเองเป็นได้บ่หยัง โสตายบ่เป็นบ่ <laughs> อันนั้นอันนี้ โอ้ย มีแต่คิดกับคิด ถ้ามันบ่คิด บ่หยุดคิด บ่มีทางมันสิถึงความสงบได้ดอกนา เฮ็ดลองเบิ่งเถอะนา ไปคิดเอานี่ คิดเอา บ่มีทางได้ก็แล้วกัน ประสาท บ่คิดเอานั่น คิดว่าต้องเป็นจั่งซั้น คิดว่าต้องเป็นจั่งซี้ คิดสำนักนั่น คิดสำนักนี้ เทียบ หาลางคนติฮอดกิริยาพระ <laughs> มีเบิดนั่นแหละ อิหยังก็ดี แต่ว่าบ่เบิ่งเจ้าของนั่นแหละ พยายาม คือว่ารักษาอารมณ์หรือประคองความคิดสตินั่นแหละ พุทกับโธ พุทลมเข้าโธลมออก เฮ็ดอยู่แค่นี้ ความรู้สึกทางกายมันสิสั่น มันสิขาดเคิ่งออกก็ซ่างมันนะ เฮ็ดลองเบิ่งกัน มันสิขาดมุ่นๆ อยู่บ่เดี๋ยวนี้ มีหยังขึ้นพอแต่ขนลุก แวบโลด บัดเวลาคุยกันกวนพระอรหันต์เว้ากัน เนาะ นั่นแหละความรู้จำมันเป็นจั่งซั้น มันรู้ไปเบิดแล้วให้คำตอบ แต่ว่าเวลาเจ้าของมาเป็นเองนี่ติ มันก็เลยตื่นนั่นตื่นนี่ อันนั้นคืออะไร นี่คืออะไร นี่แหละ อุ้ย ต่างกันหลาย คือพวกสอนธรรมะนั่นแหละ หลายๆ พวกที่ตั้งกันในคนนั่นแหละ ในคนแน่ หาลางเทื่อก็ไปเห็นพะวออยู่ทางหน้าพระอาจารย์ใหญ่พุ้น <laughs> พู้นไปถามเอาในอันพระองค์นั้นองค์นั้นองค์นั้นเด้ มันสร้างเพจขึ้นมาแล้ว ซ้ำนี่ก็ไปถามเขา แต่ว่าบัดเจ้าของเว้าออกมาแสดงออกมากวนพระอรหันต์ ห่ามึงเอ้ยว่ะ ยังนอนนำลูกนำเมียนำผัวอยู่ เนาะ ตาคูณ ลองโสตายใส่เบิ่งแหน่ มันบ่ตายดอก บ่ซั้นเพิ่นก็ตายเบิด เบิดทุกองค์นั่นล่ะปานนี้ ถ้ามันเป็นจั่งซั้นล่ะ ให้มันขาดมุ่นๆ ออกโลดนะ เฮ็ดจั่งใดมันก็ตายอยู่แล้ว คนเกิดมาบ่ตายบ่มีดอก บ่ซั้นเจ้าของสิบ่ผ่านอารมณ์นี่ ความรู้สึกนี่เด้ ความรู้สึกย้านนั่นแหละ สิเอิ้นว่าปีติก็เอิ้นบ่ได้ มันบีบแน่นเข้าหัวใจเลยกังวล หนักพุ้นหนักพี้ คือแนวขี่คอนี่ก็มี บ่ต้องไปย้านดอก มันจะโค้งลงทางหน้า คือสิหัวสิตำแป้นก็เอาหมอนมาฮองไว้ตั๊ว ถ้าย้านหลายก็เลยเนาะ ก็บ่ต้องปฏิบัติดอก ก็ยากหลายปานนั้น <laughs> หาทานเอา สวดมนต์เอา โอ้ย ย้านคักปานนั้นก็มี แล้วจั่งใดมันสิไปได้ทำ ต้องละอย่างโน้น ต้องละอย่างนี้นะ ส่ำนี้ก็บ่ผ่าน สิเอาหยังไปละวะ บ่กล้าผ่านฮอดความรู้สึกย้านตายเนาะ โอ้ย เอาละ พอ
สาธุ